สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาปลูกมะเขือไข่เต่ารับประทานปลอดสารพิษกันนะครับ วันนี้เราปลูกมะเขือไข่เต่าลูกเล็กๆแบบนี้รับประทานอร่อยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับ นำเมล็ดพันธุ์นะครับ มะเขือไข่เต่านะครับ1ซองไม่ต้องแช่น้ำนะครับนำกระถาง ประมาณ10นิ้วนะครับหรือ8นิ้วก็ได้นะครับ มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับลงไปก่อนนะครับรองก้นไว้ก่อน นำดินปลูกนะครับ ดินเพาะปลูกอย่างดีนะครับ ตามลงไปนะครับอย่าให้เต็มมากนะครับ ก็ตามด้วยเมล็ดนะครับเมล็ดสายพันธุ์ที่เราใช้มะเขือไข่เต่านะครับ มะเขือชนิดอื่นก็ทำได้นะครับไม่ต้องแช่น้ำ สูตรนี้ก็งอกงามดีนะครับ ก็โรยบางๆนะครับ เวลา เราจิ้มไปปลูกถึงจะง่าย แบบนี้นะครับ ทุกคนนะครับทำตามได้เลยนะครับ เราจะได้พืชผักที่ปลอดสารพิษไว้รับประทานไว้ ประดับหน้าบ้านข้างบ้านได้นะครับ ก็มือแตะลงนิดๆหน่อยนะครับ ใช้ดินปลูกโรย ทับบางๆนะครับ เสร็จก็ฉีดพ่นด้วยป๊อกกี้นะครับ เบาๆนะครับเมล็ดเขาจะกระเด็นขึ้นมาได้ เสร็จนะครับก็ฉีดพ่นเบาๆนะครับ ช่องของเรานำเสนอนะครับสิ่งที่มีสาระสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับปลูกไว้รับประทานปลอดสารพิษ ไม่ต้องไปซื้อหาที่ตามท้องตลาดนะครับ เห็นไหมครับมะเขือไข่เต่าสีม่วงนะครับเวลาผ่านไป30วันก็งอกแบบนี้นะครับเราใส่เป็นกระถางเล็กๆแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปลูกมาได้ นะครับปลูกมาได้ประมาณ2เดือนนะครับท่านผู้ชม นะครับเราก็แต่งใบแต่งกิ่ง ออกนะครับ เมื่อกี้เรา นำใส่กระถางเล็กเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้นำเสนอขออภัยด้วยนะครับ นี่เราก็แต่งกิ่งแต่งใบแก่ๆออกให้โล่งเตียนนะครับเราปลูกใส่แกนลอนเห็นไหมครับลูกกำลัง ออกได้งามเลยนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ 70-80 วันเห็นไหมครับ ลูกงามเลยนะครับน่ารับประทานแล้ว เห็นไหมครับ ถึงเวลาเก็บไปรับประทานได้แล้วมะเขือไข่เต่าอาจจะไม่ดกมากเพราะลูกเล็กๆนะครับ แต่รับประทานอร่อยท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับ เวลาผ่านไป100วันถึง110วันก็สามารถเก็บไปรับประทานหรือใครจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เก็บไปรับประทานเรื่อยๆก็สามารถเก็บไปรับประทานได้เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับนำเสนอ ปลูกมะเขือไข่เต่านะครับ ใส่แกลลอนน้ำมันนะครับวันนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ